ก็ยังไงก็มาวันเสาร์ไง เบาวางเลยทำมันไม่เคยเจอกันที่ฮา อืม
ใจใจเต้นตุ๊บตุ๊บทุกทีเลย
ตุ๊บเลยเหรอ สงสัยถ้าอยากจะโดนมือโดนตีนกู
หนักแล้วรอบเราก็โดนตีเจ็บ
มานี่ขอให้มึงหาย
ค่ะ
อืม มานี่ หลับตาเอาเอานี่ออกกันยัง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 เออ ต่อไปคิ้วอะไรนะ ร้อยร้อยห้าสิบไปแล้วนี่ใช่ไหมต้องร้อยห้าสิบเอ็ด หลับตาครับลืมเด็ดขาดรู้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเคยเจอกันแล้ว พูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่แฝงอยู่ ทำไม มึงเป็นเหี้ยอะไร เอออีเวน ฮะ เป็นอะไร มึงจะเอาอะไรกับมัน ฮะ คราวที่แล้วมันแค่ sample คราวนี้มันคือการรับสิทธิ์รู้ไหม มึง อดอดอยากอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ไปแอบแดกของแบบเครื่องเส้นกลัวเขามารับหนีอย่างเงี้ยไอ้ชิบหาย ฮะ มึงไม่อยากเกิดเป็นคนเหรอ ไม่ไปชดใช้กรรมเหรอ มึงอยู่ร่างคนทำไม ฮะ กูฟกูซ้อมไว้ตอนกูเป็นพระนี่ซ้อมไว้ คือซ้อมไว้คือเวลาเราเป็นพระใช่ไหมไอ้เหี้ยใช้แบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมใครก็ด่ากูไม่ได้ทำไมไอ้สัตว์กูเทศให้ผีฟังนะทำไมถูกป่ะจริงไหม อีกสองสามเดือนกูจะบวชแล้วไอ้เหี้ย มึงจะไปเปล่า จะได้จบ รู้ไหม มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาอีกสี่เดือนกูก็ละทางโลกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเข้าสู่ทางธรรมแล้วอีห่า ซ้อมไว้ก่อน กูก็ต้องวางมีดแล้วเนี่ยถูกป่ะฮะ จะให้กูถือมีดหรือวางมีดทำมึง ฮะไปแล้วนี่แล้วจะกลับมาทำไม จะไปไม่ไป ไอ้ห่า ฮะ เอาไง ไอ้ผี นี่เวลากูแล้วเนี่ยไอสัตว์เวลาเนี่ยประมาณห้าโมงหกโมงนี่เวลาของกูเลยเนี่ย รู้ป่ะ เข้าใจไหมเนี่ยเวลาของอสูรเลยรู้ป่ะออกหาแดกล่าเหยื่อเลย บีเหินไปหาเมียน้อยก็เวลาเนี้ย อืม รู้ป่ะ เข้าใจไหม มึงจะไปไม่ไป ฮะ เนี่ย เนี่ยกูใช้บุญแม่งไอ้เหี้ยไม่เคยได้เลย มึงต้องให้กูใช้ฤทธิ์ตลอด ฮะ โอ้เปล่า ไปไม่ไป ฮะ อีเหอถ้าเป็นพระมึงไม่น่าเกลียดเหรอวะ ฮะ
โอ้
เดี๋ยวกูซ้อมเป็นพระก่อนนะ
ใช้วาจาไม่สำรวมไม่ได้
ว่าไงคะเอ้ยไม่ได้อีก
ว่าไงโยม
โยมผีเอ้ยไม่ได้ เรียกว่าอะไรดีวะ ฮะ เอามึงเจอกูไหมกูฮะ อย่างนี้น่าเกลียดไหมเป็นพระ
แต่โดนตัวไม่ได้
ไม่ได้อีกไอ้สัตว์สีกา อืมไอ้เหี้ยไว้ก่อน มันอืม ไปซะปีศาจไปไหน มึงจะอยู่ทำไม
ไม่กู
ร้องดังๆให้นรกมันได้ยิน
ไม่กู
ออกไปซะ
ไอ้กู
ปีศาจ จับนอน จับไว้หวีเหิน
อย่ามาจับกู ไอ้เหี้ยอย่ามาจับกู อย่ามาจับกู
เอาจับเร็ว
อย่ามาจับกู
จับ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 ช่วยกัน
บอกให้ปล่อยกูไอ้เหี้ยไอ้คนกูมีมึงจะฆ่ากูไอ้สัตว์กู
โอ้โห
โอ้ยกูอยาก
เนี่ยกูก็ต้องใช้ฤทธิ์เนี่ยไอ้สัตว์
ปล่อยกู
เรียกว่า หมอผีแม่งไอ้เหี้ยมันทำมาเห็นไหม
กูยอมแล้ว
ยอมเหี้ยอะไร
กูยอมแล้วกูไปจริงๆกูไม่กลับมาแล้ว
มึงไม่กลับไม่ได้
กูจะไม่กลับมาอยู่กับมัน
มึงขอโทษกูก่อนอีสัตว์
กูขอโทษคุณ
มึงขอโทษกูก่อนอีสัตว์
คุณกวีกูขอโทษมึงกูขอโทษคุณคุณกวีกูขอโท
คุณขุนกวี รูปหล่อด้วย
ษ กูขอโทษไอ้เหี้ยกูขอโทษแล้ว
โอ้ยสัตว์เหี้ยอีก
กูขอโทษกูขอโทษไอ้พวกเหี้ยปล่อยกู
จับมันนอนลง พระพระ ทองทองเวสุวรรณวุฒิ
โอ้ยกูยอมกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปกูกูไม่โกหก
ไม่เชื่อปัดพระทอวุฒิ
กูไม่โกหก
ตายหาไป
กูไป
ไปเลยเหี้ยหกมึง วันนั้นมึงไม่โดนกระบองไง <laughs> เป็นไงเนี่ยคือปีศาจและวิญญาณที่มันดื้อดึงและขัดขืน หาทุกทางไอ้เหี้ย ที่ว่าจะให้มันอยู่รอดอยู่ในโลกมนุษย์ไม่ยอมไปตกลงนรกอเวจี มันก็มีคนอย่างกูบัติขึ้นในโลกใบนี้ไง ใช่ไหม
อาจารย์เจ็บ เจ็บ
<laughs> ไอสัตว์ เอ้าเหิน อีสัตว์ไม่ถีบยอดหน้าบีเหินเลยฮะไอ้เหี้ย
หนูไม่รู้
มึงนี่ อีเหี้ยตอนแรกก็ดีอะสักพักไอ้ขุนกวี อี
หนูไม่รู้
เหี้ย คนดูกี่คนวะคลิปคนดูกี่คนรู้
หนูไม่รู้
เฮ้ยคนดูกี่คนไหมแอม เออดี ฮะ อืมแหมไอ้สัตว์หมดเลยกูไอ้เหี้ยความเป็นอาจารย์ไปไอ้สัตว์ไปอาบน้ำมนต์เอาน้ำเอาเคยช้ำในก่อน กูมึงนี่ไอ้เหี้ย ไม่ใหญ่แน่นะวิวันนี้ หัวแม่งหนึ่งก็ตกใจนี่ไอ้เหี้ยแม่งแทบจะขึ้น กำไรคุดมาเหี้ยแทบจะถลาบินเลยสัตว์ มึงไม่ถีบยอบหน้าหัวไม่สักทีอะ ไอ้สัตว์เชิญ เหี้ยอาบน้ำ
กินได้กินได้
ว้า เมียสุดที่รัก